ทำไมต้องเป็นจะนะใช่ไหมครับก็อย่างที่ผมเคยบอกภูมิทัศน์จะนะไว้แล้วนะครับ จะนะเนี่ยเหมาะกับการเป็นแหล่งผลิตอาหารของคนสงขลาและอาเซียน แล้วทีนี้เนี่ย การที่ว่ามันเหมาะตรงนี้แหละจะนะมีชายหาดความยาว 29 กิโลเมตร และก็มีคลองสองคลองซึ่งจะเป็นคลองนาทับกับคลองสะกอม แล้วก็ทางด้านบนก็มีภูเขาล้อมรอบ แล้วก็เป็นที่ราบลุ่ม ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถ้านิคมอุตสาหกรรมจะเข้าไปทำเนี่ย สิ่งแรกที่นิคมอุตสาหกรรม จะต้องคำนึงก่อนก็คือ ต้องมีน้ำ ซึ่งก็จะอาศัยคลองสองคลองนี่แหละ มันยังไม่เท่านั้น ที่อำเภอนาทวี ซึ่งก็ยังมีน้ำที่จะคอยหล่อเลี้ยงอีกซึ่งตอนนี้ที่อำเภอนาวีก็จะพยายามที่จะสร้างเขื่อน แล้วก็ตอนนี้ขุดแม่น้ำจาก ขุดสายคลองจากสายนาทวีเนี่ยลงมาจะนะเนี่ยตอนนี้มีแล้วถึง7สาย ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ มันก็เลย
มีคนเคยบอกว่า เขาจะไปสร้างในทุกที่ที่มันอุดมสมบูรณ์เพื่อให้เราไม่มีกินและจำเป็นต้องซื้อของเขากิน ไม่รู้จริงไหม
นั่นก็ถูกต้องนะครับนั่นก็เป็นไปได้นะเพราะว่า เหมือนอย่างที่ผมพูดเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย อุตส่าห์อนุรักษ์ภูมิฟัก อุตส่าห์คือพูด แบบง่ายๆเลยอ่ะแบบให้คนที่บริหารประเทศอายเลยอ่ะ ชาวบ้านพยายามดูแลทรัพยากรแทนทุกคนเนี่ย แต่ทำไมรัฐบาลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะดูแลตรงนี้มากกว่าแต่ทำไมถึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของชาวบ้านแล้วเมื่อชาวบ้านดูแลจนอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ย
เขาก็ประเคน
แต่เขากลับสนับสนุนนายทุนให้มาทำลายตรงนั้นอีกผมมันงงตรงนี้แหละครับ
คิดว่าประโยคนี้สามารถให้เห็นภาพทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วชาวบ้านเป็นผู้ปกปักรักษารัฐบาลเอาไปประเคนให้นายทุนใช่ไม่ใช่ ผมคิดว่าเวทีวงเสวนาของเราวันนี้ครบถ้วนครบถ้วน
ขออันนี้ครับคำถามนี้ดีมากทำไมชนะ ทำไมชนะตอบแบบชาวบ้านคือตอบจากมุมของคนที่อยู่ที่นั่นตอบแบบนี้นะครับแต่ตอบจากคนที่ดูการเปลี่ยนแปลงเรื่องประเด็นด้านความมั่นคง ตอบผมเห็นอย่างนี้นะคำถามนี้น่าสนใจมากทำให้ผมนึกเนี่ย ก็เพราะที่นั่นมันเป็นพื้นที่ความมั่นคงพื้นที่พิเศษและ มันปกครองโดยระบบโดยกติกาโดยกฎเกณฑ์อีกแบบหนึ่งที่ยกเว้น ให้มันทะลวงง่าย สลับคือมันให้อำนาจพิเศษแบบนั้นนะครับทีนี้ถ้าตอบแบบนี้หมายความว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันจำเป็นต้องดำรงความเป็นพิเศษอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่าวะหมายความว่าแสดงว่าปัญหาความมั่นคงเป็น องค์ประกอบที่จำเป็นของการพัฒนาอุตสาหกรรมในแบบยกเว้นพิเศษนี้หรือเปล่าวะ อันนี้น่าคิดนะครับเพราะว่าหมายความว่าบางทีสถานการณ์ความไม่สงบอาจจะยังจำเป็นต้องมีอ่ะ
ครับ
อันนี้คือมันจะไม่จบนะครับน่าสนใจมากนะครับ
โอเค ครับ
คิดต่อได้เยอะ
นอกจากพวก